อ้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้ววันนี้นะครับมาไหนมาไหนมาไหนไม่รู้มานี่มาภัตตาคาร 40 นะครับนะรายการต้องตามเราจะพาไปชิมข้าวหมกควำหม้อแซะซีดใช่ไหมแซะซีดนะ เดี๋ยวเราไปลองไปชิมกันเลย ร้านแกบอกว่าอยู่ในนี่แหละซอยนี้ภัตตาคาร 40 นะครับนะมันควำหม้อยังไงนะหมกยังไง เดี๋ยวไปดูกัน ถึงแล้วนี่ถึงแล้วนี่แต่ยังมาฮอดแล้วนี่ยางมาเบิ่งเพียงสูนี่แม่โอ้ย มาเร็วมาคุยกับบังเจ้าของร้านก่อนนี่สลามอะลัยกุมครับบังโอ้ยถุงมือสวยนะเนี่ยเตรียมตัวความหมอต้องใส่ถุงมือเหรอใส่หมวกก็รอหน่อยใส่หมวกก็รอหน่อย
หมวกของเกิร์กิสถานครับ
ปากีสถาน
เกิร์ก
เติร์ก
ประเทศมันติดกับพวกอุซเบกิสถาน
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วนั่นแหละที่เขาอยู่บนดินนะที่ประเทศที่เขาอยู่บนดินน่ะเขาใช้ขาเดินประเทศนี้เอากินข้าวกับมือนะเขากินข้าวกับมือ ยุงนี่นะมันตอนแรกมันก็จะยุงบ้านไหนเดินอ่ะยุงมันก็ต้องบินสิ ไปดูข้าวก่อน
ข้าวคือทำไว้เสร็จแล้ว
ข้าวทำให้เสร็จแล้วมาดูก็คือกินได้เลยใช่ไหม
กินได้เลยครับ
นี่กินได้เลย
พร้อมทาน
นี่กินได้เลย
เดี๋ยวจะคว่ำหม้อให้ดู
เปิดกี่โมงนะบางร้านนี่
เปิด4 โมงเย็นครับ
เปิดทุกวันไหม
จันทร์ถึงศุกร์
จันทร์ถึงศุกร์
หยุดเสาร์อาทิตย์
ทำไมถึงมาขายข้าวหมกเนี่ยมันคว่ำหม้อยังไง
ว่าประวัติยาวนิดนึงนะไหวฟังเปล่า
ยาวเท่าหางเบ้าหรือยาวเท่าหางอึ่ง
หางอึ่งหางอึ่ง
หางอึ่งหางอึ่งฟังได้
ก็คือเมื่อก่อนผมขายสเต็กอยู่เนี่ยเปิดสเต็กมาประมาณ8 ปีแล้วประมาณ 4-5 ปีหลังเนี่ยผมพาคนไปทำฮัทด้วยเสร็จแล้วช่วงที่เราไปเราก็ได้ไปทานข้าวพวกเนี้ยเราก็ไปดูวิธีการทำอะไรอะไรพวกนี้
ข้าวมัน
ข้าวบิรยานีข้าวมันดี้ช่วงหลังมาเขาบินไม่ได้คือห้ามบินโควิด
โควิด
ผมก็เลยเริ่มที่จะมาทำตรงนี้2 ปีตกงาน
ได้อาชีพใหม่
ได้อาชีพใหม่ ก็เริ่มพัฒนาข้าวบิรยานีเนี่ยก็จนกระทั่งโด่งดังก็ครัวคุณต่อยก็มาออกรายการก็เริ่ม
ออกรายการครัวคุณต่อยด้วย
อันนี้ครัวอะไรนะครัวอะไรนะ
ครัวต้องตาม
ครัวต้องตาม
ครัวมึงต้องแล้วแต่กู
มีเมนูพวกสเต็กสปาเกตตี้เบอร์เกอร์ homemade ทุกอย่างทำเองหมด
อ๋ออาหารอิตาเลียน
มีเบอร์เกอร์มีสปาเกตตี้คาโบนาร่าสปาเกตตี้ขี้เมาทุกอย่างมีครบ
ขี้เมาใส่เหล้าหรือเปล่า
ไม่ได้ใส่เหล้า
อ๋อไม่ได้ใส่เหล้านะฮะ ไปคว่ำหม้อนี่ดูลีลาดูลีลาคว่ำหม้อ
1 2
นี่ เดี๋ยว ทำไมต้อง
ข้าวมันจะเรียงเม็ดแล้วมันจะสวยเนื้อที่
มันเป็นมีเทคนิค เปิด สวยงามสวยงามสวยงามอันนี้หมกอะไร
อันนี้เนื้อกับไก่ครับเนื้อกับไก่สั่งรวมกันได้สั่งได้
อ๋อสั่งรวมกันได้สั่งแยกกันได้มีอะไรนะมีไก่
มีไก่มีเนื้อมีแพะ
มีเนื้อมีแพะ
จริงๆมันต้องเอาผักพวกนี้มาจัดบนนี้แต่ว่ามาแล้วก็ เอาเลย
ไม่เป็นไรผมจัดเอง
จัดเลย
จัดเอง
ได้
อันนี้หอมแขกหอมแขกเหมือนประเทศอาหรับก็มีอย่างนี้แหละมีอย่างนี้แหละแต่เขาให้มาเป็นลูกๆๆเป็นหัวเลย
เป็นลูก โอ้โหใช้ได้ในมือหนึ่งแล้วเดี๋ยวขอซื้อตัวมาอยู่ที่นี่หน่อยนะ
ซื้อตัว
ขอซื้อตัวเลย
ค่าตัวแพง
ขอซื้อตัวเลย
ตัวแก่ผมหวงผม อันนี้สลัด
อันนี้สลัด
อันนี้สลัดสลัดต๊อกสลัด นี่สวยงามสวยงาม
ว้าว
นี่เราจะกิน
มือเลยเหรอ
แบบอาหรับเนี่ยเขาทางอาหรับเขาจะบีบใส่นี่ เขาจะบีบใส่ นะ
โอ้โหได้อย่างนี้ได้
เฮ้ยอร่อยเหมือนไปกินที่อาหรับเลยอ่ะจริงเลยไม่โกหกนี่อร่อยผมบอกเลยอร่อยนี่อร่อย ไม่เหนียว อร่อยอร่อย
สลัดตอสลัดตอ
เดี๋ยวผมกินให้หมดถาดนี้แหละ เอ้าไม่คัดสักที เข้ากัน จริงๆผมนะผมนี่ไม่ต้องจิ้มเลยไม่ต้องน้ำจิ้มเลยพอแล้วเนี่ย
ใช่ได้
เนี่ยแค่นี้พอแล้วไม่ต้องจิ้มเพราะว่าประเทศอาหรับไม่
มีน้ำจิ้ม
ไม่มีน้ำจิ้มมีกี่ไซส์นะ
มีทั้งหมด3ไซส์มี4ท่านแล้วก็10ท่านแล้วก็20ท่าน
ก็คือไซส์เล็กนี่ก็
ไซส์เล็ก
ทานได้4คน
4คนไซส์กลาง10คนไซส์ใหญ่ก็20คนแล้วก็สั่งเป็นถังก็ได้ทำบุญอะไรเงี้ย
อ๋องานบุญ
โกนผมไฟขึ้นบ้านใหม่งานแต่งทำได้หมด
ทำได้หมดเลยทำกี่นาทีนะบาง
ใช้เวลา15นาทีแต่ต้องสั่งล่วงหน้านะเพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการแช่ข้าวเรื่องหุงอะไม่นานหรอกแต่ต้องแช่ข้าว
ข้าวนี่ต้องแช่ก่อนนี่เห็นไหมได้แล้วได้แล้วได้แล้วเนี่ยได้เคล็ดลับแล้ว แช่ข้าวก่อนแกะสูตรเลยเนี่ยกินแล้วเดี๋ยวจะกลับไปทำเดี๋ยววังคอยดูนะเดี๋ยวไปเปิดหน้าปากซอย เอาฝากร้านที่ไหนร้านชื่อร้านอะไร
ร้านผมก็คืออยู่พัฒนาการซอย40ชื่อร้านเบดูอินสเต็กแอนด์เคบับ ก็เข้ามาในซอย40ประมาณ20เมตรร้านเราจะอยู่ด้านขวามือในซอย
เยื้อง
เยื้องกับเซเว่นก็คือหาที่จอดรถได้เลยถ้าไม่ได้จริงโทรบอกเดี๋ยวจะมีเด็กออกไปช่วยจัดรถ
ไม่ก็แท็กซี่มาก็ได้
แท็กซี่มาก็ได้หรือว่ามอเตอร์ไซค์ก็สะดวกหรือว่าใครจะสั่งกลับบ้านก็คือมาสั่งแล้วก็เดี๋ยวเอากลับบ้านได้เลยจะจัดเป็นถาดกลับบ้านได้ทั้งหมด
โอ้ก็ใส่ถาดให้ไปเลย
ถูกต้องเป็นถาดไปเลยเรียบร้อย
ขอบคุณวันนี้ก็ขอบคุณแซะซีด คว่ำหม้อข้าวหมก
หมก
ข้าวหมกคว่ำหม้อ ข้าวหมกคว่ำหม้อแซะซีดนะใครอยากจะมาลองอยากมาชิมแต่ผมการันตีร้านนี้นะอร่อยจะมากร้านนี้นะโทรล่วงหน้า
0860380460
ถ้าข้าวหมกนี่ก็คือต้องโทรมาสั่งก่อน
โทรมาสั่งก่อน LINE MAN ก็คือให้ไปส่งครับทำแล้วก็ไปส่งแบบนั้นแต่ในแอปยังไม่มีไปเป็นถาดเพราะว่าถ้าแอปเนี่ยมันจะสั่งปุ๊บเราจะเอาเลย เราก็ต้องใช้เวลา
ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์รายการต้องตามช่อง YouTube เขียงออนไลน์นะ Facebook เขียงออนไลน์ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยจะได้จะๆเหมือนกัน นะจะได้จะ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 ไปเลยไป